น้ำปรุงที่เราผสมไว้นะครับเนาะ เหงาลงเลย กะเพราเยอะๆเลย กะเพราแหล่อย่างดีเลยเนี่ย หอมเป็นตะไน ชิมก่อนครับ ปาดแซ่บครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูมาฝากตอนเป็น ซี่โครงหมูครับ โหยหมูสุกินได้บัดนี้พี่น้องมื้อนี้ โหยหมูโหยหมู สองโล ก็เรียนเดี๋ยวเฮากันมา สับมาหั่นซะก่อนครับ ซี่โครงกับซี่โครงใหญ่แล้วครับ บ่อ่อนปานใด มองสีเป็นกระดูกอ่อนนะครับ ต้องสับแหนกหน่อย อ่ามันจังเห็นง่ายตัว ใจเย็นเดี๋ยวค่อยได้กินเดี๋ยวก็ได้กินเดี๋ยวก็ได้กิน โอ้ไฟกาดีเป็นยังเลย หม้อใส่น้ำค้างไว้ก่อนนะครับน้ำเดือดแล้วจั่งเอาหมูลงไปต้มครับ ตำเครื่องทาเนาะครับ เครื่องเฮากับ มากมาย หลายอย่างเลย ใส่พริกไทยเข้าไปก่อนครับ สองซอง หมูสองโลนะครับมื้อนี้ พริกพริกไทยนะครับเนาะเทียม กระเทียมกระเทียม หั่นลงไปเลย พริกไข่ใส่สีหลายๆจักหน่อยนะครับเนาะจะสี่ห้าหัวเลยครับ ไข่ซอยซะก่อนครับจึงตำง่าย จึงตำแหลกไว้ มานี่ครับ ตำให้แหลกเลยครับบัดนี้ อันนี้แหลกแล้วครับ ใส่บักพริกลงไปบัดนี้ พริกแห้ง หลายเติบครับ จัดจานจัดจานจักหน่อย ประมาณนี้นะครับแหลกดีแล้วครับ ในการละ เครื่องแกงเฮา เอาน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวใส่หมูลงไปตุ๋นนะครับเนาะ เอาเอาลงไปต้มไปก่อน ให้มันเปื่อยก่อนสิได้กินง่ายๆ เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำปรุงนะครับเนาะ น้ำปรุงรสเฮา ซอสหอยครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะเฮือน ซีอิ๊วขาวครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะคือกัน
นี่นั่นที่นั่งมันดอนนั่นสิบบาทได้ขนาดสามต่อวันนี้สลัดอันนั้น
ซีอิ๊วดำครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แต่งสีเนาะ มันเป็นสีสวยงาม ตามด้วยผงชูรสนะครับเนาะ อันนี้มันใหญ่กว่าช้อนชาหน่อยหนึ่ง อ่าใส่สองใส่อันครึ่งก็สิเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะพอดีครับ กระชับรสชาติ ผงปรุงรสครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันมาเนี่ย คนให้ละลายเข้ากันนะครับ เรียบร้อย เปื่อยแล้วครับบาดนี้ น้ำก็งวด สุดยอดเลยข้นๆหวานๆเลยล่ะนี่ เนี่ยเริ่มถอดทรงถอดเสียแล้วนี่เปื่อยแท้แน่นอนสุดดี ตุ๋นมาประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะครับเนาะ เอา ได้การแล้ว แล้วเรามาเริ่มปรุงกันเลย นี่ครับเครื่องแกงเรา อย่างหลายเลยใส่ลงไปครับ เนี่ย รสชาติสิออกจัดจ้านแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ แดงดีแดงดี เอาครับอันนี้เป็นน้ำปรุงที่เราผสมไว้นะครับเนาะ เงาลงเลย หอมดีแต่ไหน จังหวะนี้ คนให้เข้ากันแล้วเราก็รอให้มัน รสชาติจาก เครื่องปรุงนี่ซึมเข้าไปใน เนื้อจัก สิบห้ายี่สิบนาทีนะครับเนาะ เอาไก่ได้ชิมแล้ว เอาเดี๋ยวเราเพิ่ม รสชาติหวานจากธรรมชาตินะครับเนาะ หอมแขกครับหอมแขกหอมแดง
เป็นคือเป็นล้อเลียน
เนี่ยหวานๆจักหน่อย หลังจากเข้ากันดีแล้ว เนี่ยเติมใบมะกรูดครับ ตบท้าย กะเพราเยอะๆเลย กะเพราแหล่อย่างดีเลยเนี่ย หอมเป็นตะไน นี่ครับ ซ้ำนี่ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมรับประทาน หอมดีหอมดี เอาซิมมาก่อนถ้าจะได้เพิ่มนั้นเพิ่มนี้ ชิมก่อนครับ ปาดแซ่บคัก
เราจะได้กินข้าวเย็นแล้ว
ความหวานจากหอมและจากน้ำต้มน้ำซุปกระดูกนะครับเนาะ ประสานกับเครื่องเทศ เข้ากันอำลำ หอมใบมะกรูด หอมตะไคร้ หอมใบกะเพราโอ้ เข้ากันคัก แจ่มๆเลย
เหยียบอันนี้
มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับ สุดๆสุดๆ เข้มข้นครับ ยังไงแม่เปื่อยไป
เปลี่ยนแล้วแซ่บแล้ว
เขาย่างหอนเลยเว้ย
นี่ใส่หันไหมปุ้นหน่อยๆก้อน มาลักเลยออก
ไอตรวจตรวจเลย เปื่อยดีครับ ลงแล้ว กระดูก จังหวะนี้นี่คลิปเสียงมันหายไปนะครับเนาะขออนุญาตพากย์บรรยาย รสชาตินะครับเนาะของเมนูนี้ครับผม ก็เป็นเมนูโหยนะครับเนาะหรือหมกหม้อสุดแท้แต่สิเอิ้นครับผมหมกหม้อซี่โครงหมูนะครับ เฮาก็ตุ๋นเฮาต้มจนมันเปื่อยได้ที่พู้นแหล้วครับ นี่ครับคำข้าวร้อนๆนี่เฮาจุ่มลงไปนี่ครับน้ำแกงมันสิแล่นขึ้นมานำคำข้าวเหนียวนี่ครับโอ้ย ได้การคักอีหลี รสชาติออกเป็นประมาณเผ็ดๆเนาะครับเนาะ นัวๆนงๆเนาะครับ แบบรสชาติแบบล้ำลึกครับหอมกลิ่นสมุนไพรนะครับเราใส่ผักที่มันมีกลิ่นอโรมาในตัวเข้าไปหลายอย่างนะครับเนาะ
โอ้แจ็กพอตบ่มีกระดูกตอนนี้
พริกขิงข่าตะไคร้โอ้บ่มีขิงบัดใดแท้ <laughs> พริกตะไคร้นะครับใบมะกรูดใบกะเพรานะครับเนาะหอมเข้ากันดีครับ มีรสหวานปะแล่มปะแล่ม ติดปลายลิ้นนะครับเนาะจากหอมแขกหอมแดงเนี่ยแหละครับ เฮ็ดให้เมนูนี้ออกมาแบบ perfect มากครับ ซุเทื่อนี่สิเฮ็ดเป็นโหยไก่เนาะครับเนาะ โหยไก่ โหยเป็ดเนาะครับเนาะ
ช่วงนี้ก็ได้ตอกไป
หรือหมกหม้อไก่ หมกหม้อเป็ดเนาะครับ เฮ็ดคล้ายคล้ายกันครับ แบบเดียวกันเลยล่ะ แต่มื้อนี้เอามาประยุกต์เฮ็ดเป็นซี่โครงหมูครับผม เนี่ย เนื่องด้วยมันเปื่อยดีเนาะครับ เราดึงออกมา เรารูดออกมานี่มันสิออกมาง่ายง่ายเลย แยกเนื้อแยกดูกออกมาเลย สุดยอดครับ ถือว่าได้การเลยครับ สำหรับมื้อนี้ของเรา นัวแบบพอดีน้ำพอดีตอนเลยครับ หอมกลิ่นสมุนไพรแบบเข้มข้นเลย เราสิเฮ็ดน้ำปรุงไปปรุงทีหลัง หรือว่าเฮ็ดปรุงก่อนก็ได้ครับ คันเราปรุงก่อนเราตุ๋นมาเรื่อยเรื่อยนี่ ตั้งแต่พร้อมกันกับกระดูกนี่มันสิเฮ็ดให้เราคุมรสชาติบ่ค่อยได้เนาะครับเนาะ พอน้ำมันงวดลงมาแล้วมันอาจสิเค็มก็ได้ เราปรุงทีหลังเดี๋ยวนี้เราคุมได้ครับ รสชาติเราอยากออกมาประมาณใดก็ได้ตามใจให้คิดเลยครับ ขอแค่อย่าอย่าเค็มครับ คันเค็มแล้วเอาคืนยาก มื้อนี้พอดีพอดีครับ แซ่บขนาดเลย ได้การ อย่างแจ่มไปลองเฮ็ดลองชิมเบิ่งครับพี่น้อง
เปื่อยปะ
จ้ะ
อืม
สุดยอด
เปื่อยดีเปื่อยดี
คลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเราจั่งมาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ